มินิเมดนะคะก็เป็นแบรนด์น้ำผลไม้นะคะระดับโลกนะคะซึ่งในเมืองไทยเนี่ยเราก็เปิดตัวมินิเมดเนี่ยมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะคะน้องโอปอแล้วก็จริงๆคือมินิเมดพัลพิเนี่ยอยู่ในตลาดเมืองไทยมาสามปีแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะส่งต่อความสดชื่นแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อผ่านรสชาติเพิ่มอีกสองรสชาตินะคะนอกจากน้ำส้มผสมเนื้อส้มแท้แล้วเนี่ยเราก็จะมีรส น้ำมะม่วงผสมน้ำส้มผสมเนื้อส้มนะคะนั่นคือรสชาติแรก
ค่ะ เลิศ เลิศมากขอให้ลองค่ะ
รสชาติที่สองเนี่ยก็คือน้ำผลไม้รวมผสมเนื้อส้มนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นน้องณเดชน์เหมือนเดิมที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
brand ambassador ของเรานะคะจะส่งต่อความสดชื่นเนี่ยให้กับ คนไทยทุกคนได้ลิ้มรสรสชาติแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อแบบมินิเมดพัลพินะคะ
ค่ะ
พัลพิน้ำส้มผสมเนื้อส้มแท้อร่อยสดชื่นแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อ
ซองรสใหม่เอาไปดื่มซะจะได้สดชื่น
มินิทเมดพัลพิอร่อยเต็มเต็มคำจากเนื้อส้มแท้ทุกรสทุกขวด
สวัสดีค่ะลูก วิ่งมาทำไม
เหนื่อยมากเลยฮะ
ไปไหนมาลูกจะไปไหน
ว่าไปแอบเอาขวดพัลพิทั้งหมดเนี่ยมาจากนางฟ้าทั้งห้าคนนะฮะเพื่อจะมาส่งต่อประสบการณ์ความสดชื่นให้กับทุกคนที่นี่เลยรวมทั้งพี่สื่อมวลชนด้วยครับผม
งั้นเดี๋ยวนะคะณเดชน์จะลงไปมอบแบ่งปันประสบการณ์ความสดชื่นเนาะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะและทุกท่านใครอยากได้ยกมือค่ะน้ำส้มผสมน้ำมะม่วงผสมเนื้อส้มแท้ซึ่งรสชาตินะคะทุกรสผสมเนื้อส้มแท้ให้ความสดชื่นกันแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อแต่พอได้รับแล้วอย่าเพิ่งแกะดื่มนะคะ ขั้นตอนการดื่มของมินิเมดพอพี่มีขั้นตอนค่ะ เราหยิบขวดขึ้นมาอย่างนี้นะคะและเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมผัสประสบการณ์ความสดชื่นไปพร้อมๆกันณเดชน์
ครับผม
เดี๋ยวณเดชน์จัดการเลยลูกขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
ครับอันดับแรกนะฮะเขย่าครับเขย่าเขย่าฮะเพื่อให้เนื้อส้มเนี่ยกระจายไปทั่วขวด
เขย่า เขย่าคลุกคลิกคลุกคลิก ถูกต้องเพราะเป็นเนื้อส้มแท้
หลังจากนั้น ครับผมดื่มครับ
ดื่มค่ะดื่ม อาคะการเปิดฝาเราต้องแจ้งเอาใหม่ค่ะเขย่าเสร็จเอาวางลงไว้แนบอกใช้มือซ้ายพลิกเปิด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 เสร็จดื่มค่ะเดี๋ยวเสร็จ แก้ปังน่ารัก สวยยมมาลูก ทั้งสามรสชาติของเรานะคะผสมเนื้อส้มแท้ๆเต็มปากเต็มคำ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีณเดชน์ครับ
โจ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โอปอครับ
สวัสดีโจ๊ก
ครับผม
วันนี้โจ๊กมาทำอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกกันไปว่า เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะส่งต่อความสดชื่นกันครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะมารับประสบการณ์ความสดชื่นจากณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยฮะ เอา
ค่ะ
ผม
มินิเมดเขาพี่เนี่ยนะฮะไปส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบสี่ อี เอฟเอ็ม
รวมกัน
นะฮะ งั้นตะกร้านี้ผมขอเอาไปส่งให้คุณผู้ฟังชาว เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นะครับสำหรับมินิเมดเขาพี่
และนี่คือ การส่งต่อจากณเดชน์กับดีเจโจ๊กเก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ค่ะ พี่พี่สื่อมวลชนอยากได้ไหมคะ เรามีลงทะเบียนเดี๋ยวก็บอกรายละเอียด ขอบพระคุณพี่โจ๊กค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูกเชิญนั่งก่อนก็ได้นะคะก็เลย
แต่ว่า
กัน
อยากจะถามว่าทั้งฉัตรทั้งธันวาเนี่ยได้รับประสบการณ์ความสดชื่นหรือยังณเดชน์แบ่งให้ยังสองคนนี้
นี่ฮะวันนี้ก็จะมาแบ่งกันครับผม ใช่ครับแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งประสบการณ์ความสดชื่นกันเนาะ
ครับผม
ครับผม
ใช่ และนี่คือน้องฉัตรนะคะที่รับประสบการณ์ความสดชื่นไป อย่าลืมมอบให้กับธันวาด้วย หนูได้แล้วหนูยกลัง แต่ฉันรักเขาพี่จริงๆมันเต็มปากเต็มคำเต็มน้ำเต็มเนื้อฉันมาก อ่าและตอนนี้ รับประสบการณ์ความสดชื่นไปแล้วทั้งธันวาและน้องฉัตรค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพอีกครั้งน้องๆ
กล้องนี้นะครับ